Unforgiving, I know our love will linger on for eternity.
ได้แค่ไหนนะครับ เข้าสู่บทเรียนของเราในวันนี้นะครับในเรื่องของ แถบหัวเรื่องและ แถบเมนูนั่นเอง นักเรียนขีดเส้นใต้ครับขีดเส้นใต้ ทดสอบไปเมื่อสักครู่นี้และเขียนเลย กลางหน้ากระดาษเช่นเดียวกันครับ แถบหัวเรื่องและแถบเมนู กลางหน้ากระดาษเลยลูกแถบหัวเรื่องและแถบเมนู วันนี้เราจะเรียนกัน ในส่วนของแถบหัวเรื่องว่า มีไว้ใช้ทำอะไร และแถบเมนู มีไว้ใช้ทำอะไรทำอะไรได้บ้าง วันนี้เด็กๆจะได้มาลอง ดูกันว่า แต่ละ ส่วนประกอบของโปรแกรมนะครับเราจะเรียน กลางหน้ากระดาษเลยครับหัวข้อ เราจะเรียนกันไปเรื่อยๆเลยนะครับเรียนกันไปเรื่อยๆทั้งแถบหัวเรื่องแถบเมนูแถบเครื่องมือจัดรูปแบบเด็กๆจะได้รู้ถึงการทำงานของมันแต่ละแถบเมนู แต่ละแถบเครื่องมือนั่นเอง เรียบร้อยไหม ให้เวลา1 นาที ในช่วงนี้นักเรียนจะต้องเรียนในส่วนของทฤษฎีกันมากหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปฝึกปฏิบัติการท้ายเทอม นักเรียนจะได้ฝึกการใช้งานการพิมพ์งาน การใส่สีสันต่างๆอย่างแน่นอนนะครับ ต่อไป นักเรียนจำได้หรือเปล่าครับว่าแถบหัวเรื่องและแถบเมนูนั้นอยู่ตรงไหนของโปรแกรม เวลาที่คุณครูเปิดโปรแกรมขึ้นมา นักเรียนสามารถที่จะบอกได้ไหมครับว่า แถบหัวเรื่องและแถบเมนูอยู่ตรงส่วนไหนอ่ะเอาแถบหัวเรื่องก่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย ด้านไหนลูก ด้านบนสุดไหม ด้านบนสุดสีฟ้าๆใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ไปดูกัน ถูกต้องเลยนะครับด้านบนสุดที่นักเรียนเห็นภาพอาจจะเล็กไปนิดหนึ่งนะครับด้านบนสุดที่นักเรียนเห็นก็คือสิ่งที่เรียกว่าแถบหัวเรื่องนั่นเอง ไม่ต้องห่วงวันนี้คุณครูมีเฉลย มีขยายให้เด็กๆได้ดูด้วยนะครับส่วนแถบเมนูล่ะอยู่ตรงไหนลูกแถบเมนู อยู่ตรงไหนเอ่ย ถัดลงมาหรือเปล่า ถัดลงมาด้านล่างของแถบหัวเรื่องใช่ไหมครับ ถูกต้องเลย แถบหัวเรื่องจะอยู่ทางด้านบนสุดของโปรแกรมแถบหัวเรื่องนั้นจะบอกอะไรบ้าง บอกอะไรบ้างทราบไหมคุณครูเคยแนะนำไปบ้างแล้วจำได้ไหมครับ แถบหัวเรื่องนี้นะครับจะ บอกในส่วนของชื่อโปรแกรม ชื่อเอกสารที่เปิดอยู่และ มีปุ่มควบคุมของโปรแกรมอยู่ด้วยครับ ตรงนี้ให้นักเรียนบันทึกลงไปเลย บันทึกใบความรู้คุณครูลงไปครับ ให้เวลา3 นาทีในการบันทึกสไลด์นี้ หมดเลยลูก อย่างที่คุณครูบอกไปว่าแถบหัวเรื่องนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะมีทุกๆโปรแกรมนะครับแถบหัวเรื่องจะมีทุกๆโปรแกรมเลย โดยหลักๆแล้วก็จะแสดงชื่อของโปรแกรมที่เราเปิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Microsoft Word โปรแกรม Microsoft Excel โปรแกรม Microsoft PowerPoint ก็มีในส่วนของชื่อโปรแกรมนั้นแสดงอยู่ บันทึกลงไปเลยครับสไลด์นี้เด็กๆบันทึกลงไปเลยลูก รวมถึงชื่อเอกสารที่เราเปิด ก็จะปรากฏอยู่ที่แถบหัวเรื่องนี้ด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มควบคุม ปุ่มควบคุม ปุ่มควบคุมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเรียนกัน ต่อไปนะครับตอนนี้บันทึกลงไปก่อน ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ในช่วงของภาคทฤษฎีกันเต็มๆเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นักเรียนจะต้องมีการจดบันทึกนะครับส่วนใหญ่ต้องมีการจดบันทึก เราจะมาเรียนรู้การทุกๆส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์เลยขออภัยครับส่วนประกอบของโปรแกรม Microsoft Word เลยนะครับเพื่อที่จะเป็นพื้นฐาน ในการเรียนรู้กับโปรแกรมนี้ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ด้วย นะครับ เรียบร้อยไหมครับ ยอดเยี่ยมมากแถบหัวเรื่องคุณครูจะอธิบายครั้งหนึ่งนะครับว่า แถบหัวเรื่องนี้จะแสดงชื่อของโปรแกรม ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเปิดโปรแกรม Microsoft Word ก็จะเขียนบอกไว้เลยว่าเป็นโปรแกรม Microsoft Word เปิดอยู่และชื่อเอกสารที่เราเปิดอย่างคุณครู เปิดเอกสารที่มีชื่อว่า Document 1 ก็เปิดขึ้นมานะครับก็จะมีชื่อ Document 1 นี้อยู่และมีในส่วนของปุ่มควบคุม นะครับปุ่มควบคุมนั้นมีอะไรบ้าง นักเรียน นึกภาพปุ่มควบคุมออกไหม นึกภาพออกไหมครับ ไปมีภาพครับไปดูภาพกัน นี่คือแถบหัวเรื่องใช่ไหมครับแถบหัวเรื่องนั้นอย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าจะบอกในส่วนของชื่อ โปรแกรม และในส่วนของชื่อเอกสารไหมครับชื่อโปรแกรม รวมถึงชื่อของเอกสารอันนี้ชื่อเดียวกันไม่ต้องงงนะครับนักเรียนไม่ต้องงงนะครับและมีในส่วนของ ปุ่มควบคุมนั่นเอง รู้จักยังเอ่ยปุ่มควบคุมรู้จักยัง นี่แหละ ด้านนี้นะครับที่เรียกว่าปุ่มควบคุม ปุ่มควบคุมนั้นมีทั้งหมด3ปุ่มด้วยกันนะครับปุ่มควบคุมเราไปดูแต่ละปุ่มกันเลยว่ามีไว้ใช้ทำอะไรบ้าง นักเรียนดูทีละปุ่มเลยครับ จากนั้นให้บันทึกลงไปด้วย วาดภาพประกอบด้วยนะครับนักเรียนวาดภาพประกอบด้วย ปุ่มควบคุมปุ่มแรก ปุ่มแรกนั้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับและก็มีขีดอยู่ด้านล่าง สิ่งนี้ ใช้ในการซ่อนหน้าต่างโปรแกรม ใช้ในการซ่อนหน้าต่างโปรแกรมบันทึกลงไปครับ วาดภาพประกอบด้วย ซ่อนแบบไหน งงไหมว่าเราสามารถที่จะซ่อนโปรแกรมแบบไหน เดี๋ยวคุณครูจะ สาธิตให้ดูนะครับคุณครูจะสาธิตให้ดู ตอนนี้บันทึกลงไปก่อนครับอย่าลืมวาดภาพประกอบด้วย วาดภาพประกอบลงไปด้วย วาดแบบง่ายๆลูกวาดไม่ต้องยากมากนะครับเอาง่ายๆอย่างนี้เอง นะ วาดตามตัวอย่างเลย ส่วนที่สองล่ะ ปุ่มควบคุมที่สอง ใช้ทำอะไรทราบไหม ใช้ทำอะไรครับ เป็น รูป สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับสี่เหลี่ยมนี้บ่งบอกถึงโปรแกรมว่ามันซ้อนกันอยู่ใช่ไหมครับมันซ้อนกันอยู่ก็คือใช้ในการย่อหรือขยายหน้าต่างโปรแกรมนั่นเอง ใช้ในการย่อและขยายหน้าต่างของโปรแกรม เดี๋ยวเวลานักเรียนบันทึกเสร็จเรียบร้อยคุณครูจะสาธิตให้ดูครับว่าซ่อนอย่างไรย่อขยายอย่างไร นะครับ บันทึกลงไปครับ วาดภาพประกอบด้วยแบบง่ายๆวาดภาพประกอบแบบง่ายๆสี่เหลี่ยมซ้อนกัน ปุ่มแรกที่นักเรียนเห็นใช้ในการซ่อนหน้าต่างโปรแกรมในกรณีที่เราต้องการที่จะ ไปใช้งานโปรแกรมอื่นใช่ไหมครับแต่เรายังไม่ต้องการปิดโปรแกรมนี้เราก็ใช้ปุ่มนี้แหละในการซ่อนลงมานะครับเราก็ซ่อนลงมา ให้ไปอยู่ในแถบ status bar ด้านล่างนะครับ ส่วนการย่อก็เช่นเดียวกันในกรณีที่เราต้องการที่จะดูโปรแกรมนี้ กับโปรแกรมนี้เปรียบเทียบกันกรณีที่เราเปิดโปรแกรม Microsoft Word นะครับและโปรแกรม Microsoft Excel เราต้องการที่จะดูเทียบกันเราก็สามารถที่จะย่อ นะครับย่อโปรแกรมให้มันเล็กลงแล้วก็เปรียบเทียบกันดูได้ตรงนี้มีประโยชน์แบบนี้นั่นเองส่วนปุ่มสุดท้ายใช้ทำอะไรครับ ใช้ทำอะไรเอ่ย ปิดโปรแกรมยอดเยี่ยมมากครับใช้ในการ ปิดโปรแกรมนั่นเอง นะห้องนี้สุดยอดเก่งมากเลยนะครับใช้ในการปิดโปรแกรมถ้าต้องการปิดโปรแกรมก็จะต้องไปคลิกที่ปุ่มกากบาท นะครับปุ่มกากบาทสีแดงนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วจะสีแดงนะครับจริงๆก็มีสีอื่น วาดรูปประกอบไปด้วยนิดนึง ว่องไวครับ เราเหลือในส่วนของแถบเมนูอีกนะครับแถบเมนูนี้เยอะมากเลย เราจะเรียนรู้กันไปแต่ละเครื่องมือนะครับแถบเมนูนี้จะมีในส่วนของเครื่องมือเยอะแยะมากมายเลย นักเรียนจะต้องรู้จัก ทั้งหมดนะครับว่าแต่ละส่วน ที่ประกอบกันมาเป็นแถบเมนูเนี่ย มีไว้ใช้ทำอะไรบ้างแต่คุณครูก็ ไม่ให้นักเรียน บันทึกหรอกว่า ทำอะไรเพราะมันเยอะเกินไปนะครับจะให้ใส่แต่เฉพาะหัวข้อ เรียบร้อยไหมเอ่ย เรียบร้อยแล้ว ดูกันอีกนิดหนึ่งนะครับปุ่มควบคุมนี้ อย่างปุ่มแรกใช้ในการซ่อนหน้าต่างโปรแกรม ปุ่มที่2ใช้ในการย่อขยายหน้าต่างโปรแกรม และส่วนที่3ใช้ในการ ปิดโปรแกรมนั่นเองใช้งานอย่างไรครับเราจะใช้งานในส่วนนี้ได้อย่างไร ตรงนี้ในกรณีที่คุณครูนั้นเปิดโปรแกรมขึ้นมา คุณครูเปิดโปรแกรมขึ้นมาเป็นโปรแกรม Microsoft Word เรียบร้อยถ้าคุณครูต้องการที่จะซ่อนล่ะทำอย่างไรทราบไหม คลิกที่ปุ่มแรกตรงนี้ลูก ปุ่มแรกปึ๊บเห็นไหมซ่อนไหม ซ่อนเรียบร้อยถ้าเราต้องการที่จะขยาย นะครับถ้าเราต้องการที่จะขยาย เห็นไหมเราซ่อนโปรแกรมไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ นักเรียนดูตรงนี้ลูก เห็นไหม เอาตรงนี้เลยดีกว่าอย่างนี้เลย ถ้าเราต้องการที่จะซ่อนโปรแกรมนักเรียนเห็นไหมลูก นิดนึงนิดนึง ตรงนี้เห็นไหมครับเราคลิกที่ปุ่มแรก ถ้าต้องการจะซ่อนโปรแกรมเราคลิกที่ปุ่มแรก เห็นไหมครับซ่อนเรียบร้อยโปรแกรมนั้นจะไปอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับไปอยู่ทางด้านล่างตรงนี้ ถ้าเราต้องการที่จะเปิดขึ้นมาปกติคลิกไปเลยครับเห็นไหมเปิดขึ้นมาได้แล้วถ้าเราต้องการที่จะย่อหรือขยายล่ะ ย่อหรือขยายกดปุ่มที่2ครับ ปุ่มที่2เห็นไหมคลิกลงไปลูกเห็นไหมครับขยายโปรแกรม หรือย่อโปรแกรมก็ได้แล้วเราก็มาจัดระเบียบของโปรแกรมต่างๆเนี่ยเราก็มาย่อให้เล็กลงแค่ไหนก็ได้นะครับ ทำได้และถ้าเราต้องการที่จะปิดโปรแกรมเช่นเดียวกันครับ กากบาทสีแดงเห็นไหมลูก ปิดโปรแกรมได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะไปดูต่อกันเลยนะครับทีนี้นักเรียนไม่งงแล้วนะในส่วนของการใช้งานปุ่มควบคุม คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้เคยใช้กันมาแล้วในส่วนของการย่อการขยายรวมถึงการปิดโปรแกรมไม่น่าจะยากเกินไป ต่อไปอีกหนึ่งหัวข้อก็คือในส่วนของ แถบเมนูนั่นเองบันทึกลงไปครับ